บ้านต้นไม้ในวันฝนตก คุณกบมองออกไปข้างนอกหน้าต่างจากบ้านต้นไม้ชั้น8เขากระโดดดีใจพลางร้องว่า เย้ ไปเดินเล่นกันเถอะ คุณกบกระโดดดึงๆลงบันไดอย่างรวดเร็ว คุณกบจะออกไปข้างนอกหรือครับ ฝนตกหนักมากนะครับ คุณลุงตุ่นผู้ดูแลบ้านต้นไม้รีบไปหยิบร่มมาให้ อากาศดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆหรอกนะครับ คุณกบบอกแล้วกระโดดออกไปท่ามกลางสายฝน คุณกบดูร่าเริงดีจังเลย ป่านนี้ลูกนกปีกลายสก๊อตที่ชั้น7น่าจะเบื่อกันอยู่แน่ๆ คุณลุงตุ่นเหม่อมองสายฝนอยู่สักพักแล้วพูดว่า จะออกไปกวาดใบไม้ข้างนอกก็ไม่ได้ ผมเองก็เบื่อเหมือนกัน เอาละถ้าอย่างนั้นไปอ่านหนังสือดีกว่า แล้วคุณลุงตุ่นก็เข้าไปอยู่ในห้องของตนเอง เสียงเปียโนบรรเลงเป็นเพลงจังหวะสนุกสนานดังมาจากห้องของคุณหมาจิ้งจอกนักดนตรี แมวน้อยที่มาหลบฝนรู้สึกสนุกไปด้วยจึงร้องลั่นลันลา เป็นเพลงตามเสียงดนตรี เข้ามาในบ้านก่อนสิครับ มาร้องเพลงด้วยกันเถอะ คุณหมาจิ้งจอกนักดนตรีโผล่จากหน้าต่างออกมาเรียก คุณหมาจิ้งจอกเล่นเปียโนอย่างเพลิดเพลิน ส่วนแมวน้อยร้องเพลงตาม นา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 ปอแปะปอแปะซูซ่าซูซ่า มาร้องเพลงด้วยกันสนุกจริงๆ ปอแปะปอแปะซูซ่าซูซ่า ฝนตกลงมาเย่เย่ดีใจจังเลย คุณพยาบาลกระต่ายที่อยู่ชั้น2ไปห้องของคุณพยาบาลกระต่ายที่อยู่ชั้น3เพื่อเย็บตุ๊กตาผ้าด้วยกัน ทั้งสองไม่ได้หยุดอยู่บ้านแบบนี้นานแล้ว น่ารักจัง น่ารักใช่ไหมล่ะ ลองดูซิว่าเหมือนใครหรือเปล่า เหมือนมากเลยคิกคิกคิกถ้าทำตุ๊กตาเสร็จแล้ว ฉันว่าจะเข้าไปให้เขาจ้ะ ความสนุกของบ้านต้นไม้10ชั้นในวันฝนตกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แล้วสัตว์ที่อาศัยอยู่ในชั้นต่างๆ จะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างในวันฝนตก ไปติดตามกันต่อได้ในบ้านต้นไม้ในวันฝนตก